สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องสวรรค์เปิด คนกากบาทกลางฝ่ามือ เทวดายื่นมือช่วย จะมีโชคอย่างปาฏิหาริย์ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะหากคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเคยเจอบททดสอบในชีวิตอย่างไรบ้าง มีเทวดาคุ้มครองจริงหรือไม่ ลองสังเกตดูว่าทุกครั้งที่ต้องเผชิญชะตากรรมที่เหมือนกับว่ามันรุนแรงมากๆ แต่ทุกครั้งเราจะเอาตัวรอดมาได้นั้น ก็คือมีเทวดาคอยช่วยเหลือค่ะ เพราะท่านจะไม่เคยปล่อยให้คุณตาย คุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณลองสังเกตตัวเองว่าชีวิตของคุณโดนทดสอบบ้างหรือไม่ บางคนอาจเป็นลูกของคนรวย มีชีวิตที่ดีมาก แต่เมื่อถึงเวลาผ่านไป คุณจะมีเวลาชีวิตที่มันดิ่งลงอย่างสุดๆ บางคนถึงขั้นที่ว่า แทบจะไม่มีกินกันเลยทีเดียว ชีวิตโดนโกง โดนหักหลัง โดนทรยศบ้างบางทีก็เป็นคนใกล้ตัวที่เรารักและวางใจนี่แหละค่ะ ที่ทรยศเรา ทำงานหุ้นกับคนอื่นก็โดนเอารัดเอาเปรียบ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เรารับมรดกจากพ่อแม่ จะสังเกตว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะได้มรดกตกทอดน้อยที่สุดในบรรดาพี่น้อง หวังดีกับใครก็มักจะโดนหักหลัง ยื่นมือเข้าไปช่วยใครด้วยจิตที่บริสุทธิ์ก็โดนหักหลัง ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ทำคุณกับคนไม่ขึ้น คนที่กากบาทกลางฝ่ามือ ได้รับบัญชาจากสวรรค์ให้มาชดใช้กรรม มาพิสูจน์ตัวเอง จึงต้องเผชิญกับวิบากกรรมครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าจะหมดกรรม ต้องลองสังเกตว่า แม้ว่าวิบากกรรมของเราจะรุนแรงแค่ไหน ถึงเวลาที่เราประสบกับอุปสรรคที่มันหนักหนา เจออุปสรรคที่มันหนักๆ สุดท้ายแล้วเทวดาท่านก็จะมาช่วยให้เราหลุดพ้นจากเหตุการณ์ได้ทุกครั้ง ลองมองย้อนกลับไปในอดีตของคุณ เหตุการณ์แบบนี้นั้น คุณเคยเจอมากี่ครั้งกี่หน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีอยู่ทุกระดับชนชั้น บางคนรวยมาก แต่ก็ต้องเจอกับวิบากกรรมบางอย่าง แม้จะรวย แต่ก็ดูเหมือนว่าชีวิตนั้นไม่ตอบโจทย์ และบางคนอาจจะรวยมาก แต่ถึงเวลาดิ่ง ก็ดิ่งสุดๆ เจอคนคดโกงจนหมดตัว นี่คือบททดสอบที่สวรรค์ส่งโจทย์มาให้คุณ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความเก่ง ความอดทน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะเป็นคนที่มีเซนส์ มีสัมผัสที่หก แล้วก็สนใจในเรื่องของพลังจิต เรื่องของปรัชญา เรื่องของศาสนา เรื่องของพลังลี้ลับ บางคนนั้นสามารถที่จะสื่อสารได้ บางคนอยู่คนเดียว แต่มีความรู้สึกว่ามีใครอยู่ใกล้ๆ มองไม่เห็น สัมผัสไม่ได้ แต่บางครั้งได้กลิ่นบุหรี่ ได้กลิ่นควันธูป ได้กลิ่นน้ำหมาก กลิ่นน้ำหอม บางครั้งบางคราว อาจจะเคยเดินทางไปไหน ที่ไม่เคยไปเลย แต่ในความรู้สึกของเรานั้น กลับมีความรู้สึกว่าคุ้นเคยจังกับสถานที่แห่งนี้ เคยมาแล้ว แต่ในความเป็นจริงนั้น เราก็ยังไม่เคยไป ความรู้สึกมันคุ้นเคย เป็นเพราะจิตเรานั่นเอง มันสัมผัสถึงอดีตชาติได้ ความผูกพันกับสถานที่แห่งนั้น กับสิ่งสิ่งนั้น มาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเองค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เกิดมาตามบัญชาสวรรค์ เพื่อให้มาฝ่าฟัน เพื่อมาทดสอบ และให้เรามาสร้างบุญบารมี เราจึงเจอบททดสอบมากมายกว่าคนอื่น แต่เทวดาท่านก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราเกินไป ยามใดที่เราขัดสนหมดหนทาง เทวดาก็จะยื่นมือมาช่วยเรา มักจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค้ำชู ช่วยเหลือเพื่อให้เรานั้นผ่านไปได้ มันจะเป็นอยู่อย่างนี้ อยู่ไปจนจิตใจของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เข้าใจในสัจธรรม อยากเรียนรู้ถึงสัจธรรมชีวิต บางคนถึงขั้นที่จะออกบวช สละความสุข ความร่ำรวย ทิ้งสมบัติเดินหน้า เพื่อมุ่งสู่พระธรรม มุ่งสู่นิพพานไปเลยก็มี บางคนเกิดมานั้น ต่างก็มีหน้าที่ แต่หน้าที่ที่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น หนักหนาสาหัสกว่าคนทั่วไปมาก ไม่มีเรื่องไหนที่เป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกเรื่องของโชคชะตา มีเรื่องของบุญกรรม เป็นดวงชะตาที่กำหนดมาแล้ว ทั้งนั้นค่ะ ลิขิตฟ้านั้นมีอยู่แล้ว ดังคำที่ว่า สามสิบ ลิขิตฟ้า เจ็ดสิบ ต้องฝ่าฟัน ดังนั้นทุกคนในเมื่อเรามีกรรม เป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา มันมีอีกตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องลิขิตชีวิตเราด้วย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ เป็นผู้ที่แก้ปัญหาเก่ง เป็นผู้ที่เข้าใจโลก เข้าใจโชคชะตา สามารถที่จะปรับจิตกับชีวิตให้อยู่กับอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ได้แบบสงบ และทนทานในทุกสภาวะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากคุณกำลังท้ออยู่ ต้องฟังบทความนี้ให้จบนะคะ หากใครที่ผ่านการทดสอบจากสวรรค์แล้ว คุณได้ผ่านเกณฑ์นั้นแล้ว คุณจะได้พบกับโอกาส ได้พบกับความเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาชีวิตของคุณ ไปในทางที่ดีขึ้น เป็นเวลาที่พลังงานดีๆ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะกลับมาสร้างปาฏิหาริย์อีกครั้ง คุณจะมีโชคลาภอย่างฟุกๆ อย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดก็ได้ แต่อย่าถามว่าฟุกแบบไหน เพราะตอบไม่ได้ว่าโชคลาภของคุณจะมาแบบไหน และจะมามากน้อยเพียงใด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับบุญและกรรมที่คุณทำมา หากคุณทำบุญมามาก คุณก็จะได้รับโชคลาภมากมาย ก็เป็นได้ เรื่องราวของโชคลาภนั้น มันก็จะเป็นไปตามบุญวาสนาของคุณ หากคุณทำบุญน้อย โอกาสที่คุณจะมีโชคลาภก็เหมือนจะน้อยตาม เมื่อคุณได้พิสูจน์ให้สวรรค์เห็นแล้วว่า คุณเป็นคนที่สมควรที่จะได้รับ ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เรียกว่าสวรรค์เปิด เพื่อให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ประสบผลสำเร็จ ชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาอย่างมาก จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้น ชีวิตการงาน การเงินของคุณนั้นจะดีขึ้น แต่จะดีขึ้นมากแค่ไหน ขึ้นอย่างไร คุณต้องกลับไปถามตัวคุณเอง ว่าคุณสร้างบารมีมากแค่ไหนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ